ที่เราถ่ายกันไปเมื่อกี้นะคะ นี่ค่ะ เต่าน้อยตากแดดมาเฝ้าน้องน้อย ยังไม่ขับถ่ายยูริกออกมาอะไรเลยค่ะ แต่แค่ว่ามีจุดสีดำๆนะคะ โมจิ โมจิ วันนี้รีบกลับมานะคะ ต้องทำงานเยอะหน่อยนะ ถ้ามีเต่า โมจิ โมจิ น่ารัก mini heart รักมันมาก มากไหมไม่รู้นะ เต่าเอ้ยเต่า เต่ามันมีสี่ขาสี่เตเดินมา มันทำหัวผูกผูกผกผก มันทำหัวผูกผูกผกผก เต่าเอ้ยเต่า เต่ามันมีสี่ขาสี่เตเดินมา มันทำหัวผูกผูกผกผก มันทำหัวผูกผูกผกผก เต่าบอกว่าไม่ผกแล้ว บ๊ายบาย